เวลา 8:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรที่โรงเรียนโพสีวิทยาวัดบ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 1/59 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีหน่วยงานร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้งได้แก่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมชลประทานกรมอนามัยกรมควบคุมโรคกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์และโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมีบุคลากรรวม 12 รูปคนสามเณรนักเรียน 67 รูปมีผลการดำเนินงานโครงการพระราชดำริที่ผ่านมาเช่นแผนการจัดการน้ำของกรมชลประทานได้ขุดลอกสระน้ำติดตั้งเครื่องกรองน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำเย็นจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ ความคืบหน้าการก่อสร้างโรงอาหารและโรงครัวสำหรับสามเณรนักเรียนโรงเรียนกันทรลักษณ์ธรรมวิทย์ ของมูลนิธิฮันนำซิงฮาบันสกอร์สัจเทพจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2564 ด้านโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาไทยมีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษช่วยจัดหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้อ่านออกเขียนได้และมีทักษะพื้นฐานทางอาชีพ ในการนี้มีพระราชดำริให้เตรียมหาแนวทางส่งเสริมการเรียนการสอนรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทดลองใช้สมาร์ททีวีและเทคโนโลยีต่างๆที่จำเป็นให้สามเณรนักเรียนและเด็กในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันจะได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ต่อไป พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆเช่นการสาธิตการสอนวิชาภาษาบาลีชั้นประโยค 1-2 กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนห้องพยาบาลและห้องสมุดการสาธิตการสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว การอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้แก่การทำธงใยแมงมุมการทำอาสนะและการทำพรมเช็ดเท้า เวลา 12:55 น.เสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามเณรที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญวัดบ้านโนนคูนวิทยาอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 1/60 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีหน่วยงานร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้งรวม 8 หน่วยงาน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบแจกเอกสารแบบฝึกหัดไปยังวัดที่สามเณรพักอาศัย ติดตั้งโทรทัศน์ที่ได้รับพระราชทานพร้อมเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมแบ่งเป็น 5 จุด กระจายตามวัดที่สามเณรพำนัก เพื่อให้การศึกษาไม่หยุดชะงัก ซึ่งในปีการศึกษา 2564 มีสามเณรนักเรียน 75 รูป จากวัดบ้านโพ 9 รูป วัดเหล่าเสน 13 รูป วัดบ้านโปร่ง 19 รูป วัดบ้านนนคูน 5 รูป วัดนาจาม 23 รูป วัดบ้านเสียว 3 รูป และมีบุคลากรรวม 12 รูปคน ทั้งนี้โรงเรียนยังขาดอาคารเรียนถาวร ทุกวันนี้ใช้ศาลาการประเรียนเป็นที่จัดการเรียนการสอนชั่วคราว นอกจากนี้ยังประสบปัญหาด้านแหล่งน้ำ กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริจัดหาน้ำให้แก่โรงเรียน โดยขุดลอกสระน้ำเดิมให้มีความจุเพิ่มขึ้น ติดตั้งเครื่องกรองน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำเย็น คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ รวมทั้งจัดหาน้ำให้แก่หมู่บ้านใกล้เคียง มีแนวทางขุดลอกลำห้วยเจิก พร้อมก่อสร้างฝายขุดลอกหนองมะเกลือ พร้อมปรับปรุงอาคารบังคับน้ำ เมื่อแล้วเสร็จชุมชนจะมีน้ำพอใช้ตลอดทั้งปี สำหรับผลการดำเนินโครงการตามพระราชดำริด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมห้องสมุด มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาทิ การทำหนังสือป๊อปอัพ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษช่วยจัดกิจกรรมออกค่ายส่งเสริมการอ่าน ช่วยจัดระบบหมวดหมู่หนังสือ จัดหาหนังสืออ่านเล่นและคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม กิจกรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเทศน์และทำนองอีสาน และมีปราชญ์ชาวบ้านสอนให้สามเณรนักเรียนทำพานบายสีจากวัสดุธรรมชาติ เช่นใบตองดอกไม้สด ส่วนกิจกรรมการงานอาชีพสอนทำปุ๋ยหมักจากมูลม้าที่อาศัยอยู่ภายในวัดมากกว่า 10 ตัว โดยนำไปใช้ในแปลงปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ของวัด และส่งจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวไรซ์เบอร์รี่ทำเป็นข้าวแตนและสบู่ไรซ์เบอร์รี่ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ทุกคนพยายามศึกษาหาความรู้และสร้างเสริมทักษะเพิ่มเติมอยู่เสมอ ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทุกท่านตอนนี้ก็ ต้องนอกจาก สร้าง ความรู้ความสามารถของแต่ละคนซึ่งจะต้อง มี หลายอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมากว่าที่เคยทำ เรื่องงานที่ อย่างงานอาชีพงาน เกษตรงานแล้วก็ความรู้ ใน เรื่อง หนังสือหนังหาก็ต้องหรือว่าทาง อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์นี่ ก็เป็นความรู้ที่ ต้องเพิ่มขึ้นมา ก็หวังว่าคงจะต้องปรับตัวให้ได้กับอีกอย่างนึงคือความรู้ในเรื่องสุขภาพอนามัยให้ รักษาตัวเองให้แข็งแรงห่างภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บที่ ก็จะมาโจมตีเราได้ ทุกเวลา ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย